โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก่อนแล้วกัน พอลืมตาป้าก็อาเสียงก็ออก ไม่หยุดร้องหรอกนอกจากหลับเท่านั้น ชาวบ้านชาวช่องเขาคงชอบกันทั่ว พยายามปีนรั้วเขามาฟังทุกวัน บางคนก็ถืออีโตมาด้วย เขาคงมาช่วยเคาะจังหวะมันมัน หนูร้องดี ไม่มีเสียงตก เขาเลยทุ่มครกมาเป็นของกำนัน โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก่อนแล้วกัน มีเวทีมีประกวดอยู่ที่ไหน ต้องโดดขึ้นไปโชว์ลูกคอสิบชั้น ผู้ชมผู้ฟังเขาคงครางหนูมาก มีแต่คนอาปากตาก็ค้างทั้งนั้น พอจบเพลงเขาก็ช่วยกันโห ที่หนูร้องโชว์เขานั้นคงชอบกัน หนูเลยแถมอีกหาเพลงรวด เขาเลยเควียงขวดให้มาเป็นรางวัล โดเรมีโดเรมีซอนลาทุกข้อเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก่อนแล้วกัน โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก่อนแล้วกัน โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก่อนแล้วกัน โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที
หมายเลขเจ็ดนะครับน้อง Grace กับโดเรมี
คุณค่ะ
นะครับ เอาล่ะ
อ่า
เรียกว่าเป็นเพลงประจำตัว Grace ไปแล้วนะครับ เพราะว่าร้องไม่เพี้ยนเลย โอเคไหมครับ
ค่ะ
ชอบเพลงนี้ไหมครับ Grace
ชอบค่ะ ตรง
ชอบใช่ไหมนี่พี่ๆทั้งสามท่านก็ฟังก็ยิ้มไปด้วยน้ำเห็น พี่เพชรเป็นไงบ้างน้อง Grace วันนี้
เอ่อเพลงโดเรมีเนี่ยนะครับมัน เวลาถ้าเราฟังเผินๆเนี่ยมันฟังดูเหมือนว่าเอ่อทำยังไง เอ่อร้องให้เพี้ยนตลอดเวลาแต่ว่า ถ้าคนจะร้องเพลงนี้ให้ออกมาได้ดีเนี่ยต้องมีความสามารถที่สูงนะครับเพื่อที่จะสูงเพียงพอที่จะทำอะไรน่าเกลียดให้ดูดีได้ นะครับเอ่อตอนนี้ Grace เนี่ยก็บอกตรงว่ายังไม่ถึงครับยิ่งยิ่งร้องเนี่ยคือ ยิ่งร้องยิ่งเพี้ยน นะครับแล้วก็จังหวะไม่ค่อยแม่นยำความหนักเบา ไม่ไม่มีเลยนะครับก็เออน่าจะเป็นเพลงอะไรอ่ะก็ถือว่าเป็นเพลงที่เหมาะนะครับแต่ว่าถ้า มีความแม่นยำกว่านี้เนี่ยเพลงนี้มันจะมีเสน่ห์ขึ้นอีกเยอะเลยแต่ว่าวันนี้ก็ ไม่มีเสน่ห์นะมีเหลือแต่ความน่ารักอย่างเดียว นะครับงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไปเรื่อยอ่ะนะ งงดูแล้วงง
ขอบคุณครับพี่เพชรครับ
ค่ะ
พี่มาครับ
ฉันจำได้ว่าเวลาไปงานวัดเนี่ย แล้วก็จะเห็นไอ้ตุ๊กตาที่เขาเสียบไม้นะแล้วก็ห้อยมามาขายเหมือนเหมือนเหมือนเลยเนี่ย ขายคู่กับไอ้ปองแปงอ่ะแล้วก็ไอ้ที่พัดลมอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักสวยงามดี ร้องไปเหนื่อยไปเป็นอะไร ไหนบอกว่าซ้อมแล้วก็แข็งแรง ร้องไปเหนื่อยไปไอ้ท่อนท่อนอะไรที่เขาร้องโดเรมีอะไรเนี่ยนะมันก็โอเคพอฟังแต่พอเป็นท่อนธรรมดาไอ้เขาเรียกว่าท่อนอะไรนะ มันดูมันเออมันเหนื่อยเหนื่อยแบบมันบอกไม่ถูกเลยอ่ะมัน <sighs> จะว่าไปแล้วไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าหนูควรจะหาทางตัวเองได้แล้วล่ะ มันเป็นหนทางสุดท้ายแล้ว แล้วมันก็น่าจะเหนื่อยพอสักทีละ กับสิ่งที่ทำมา ไม่ใช่ว่าไม่ได้มีความพยายามไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสไม่ใช่ว่ามันจะไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้แต่ว่าเราจะไปตื้อไป ดันทุลัง ยันว่ามันเหนื่อยแล้วมันก็เสียเวลาเปล่าๆก็ลองไปคิดดูกันแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่มา พี่โจครับ
สงสัย Grace จะเหนื่อยเพราะคำพูดพี่ม้าพี่ว่าเนาะ พี่คิดว่าเหมือนกับสโนไวท์จะตายไม่เห็นเหมือนตุ๊กตาวัดเลยใช่ป่ะน่ารักจะตายเออแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยพูดและไม่เคยกล่าวคือเพลงโดเรมีเนี่ยมันเป็นเพลงที่ยาก ทุกคนก็ไปเข้าใจว่าเป็นเพลงตลกแล้วง่ายแต่ในทางกลับกันเนี่ย Grace เอาเพลงที่ยากมาร้องเพื่อพิสูจน์เนี่ยพี่มองไม่เห็นว่า มันจะไปว่าหนูทำไม นึกไม่ออกคือว่าอยู่ๆก็จะบอกเพลงนี้ยากอย่างงู้นคนร้องต้องเก่งอย่างนี้อย่างนั้นก็ร้องเพลงที่เราอยากจะร้องแล้วรองเท้าส้นสูงสักขนาดนี้นักร้องจริงๆจะร้องกันได้หรือเปล่า ใช่เปล่านี่คุณมีความสามารถขนาดนี้พี่ไม่ว่าอะไรพี่เชื่อในพัฒนาการของ Grace นะ จะอยู่หรือจะไปเนี่ยประชาชนเขาเห็นความพยายามและความตั้งใจ เธอเนี่ยมันเป็นนางเอกถึงเรื่องบ้านทรายทองจริงๆนะ จริงๆแม้กระทั่งหม่อมพรรณรายจะด่าที่ไงก็แล้วแต่เธอก็ยืนหยัดและคว้าบ้านทรายทองมาเป็นของเธอจนได้ขอให้เธอโชคดีจ้ะ
นี่พี่ม้ามีเครื่องนะเป็นหม่อมพนาราย
ไม่ เขาเป็นตัวเอกหม่อมพรรณรายเขาเป็นตัวเอก
อ๋อ อ่ะขอเชิญหญิงเล็กค่ะ
อ๋อ
โอ้
หญิงเล็กจ้าเป็นยังไงบ้างครับ
หญิงเล็ก
โอ้เสียงหญิงเล็กเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเกรซขาความมั่นใจเท่านั้นลูกหนูขาดความมั่นใจถ้าหนูมั่นใจน่ะ
หญิงเล็ก
บนเวทีเนี่ยคือบ้านของหนูแบบเมื่อสักครู่ที่ตีโน่เขาทำตีโน่ก็ไม่ได้ดีกว่าหนูเลยนะ โอ้ ขอจะบอกให้เพราะตีโน่น่ะความที่เขาเขาเป็นผู้ชายแล้วผู้ชายเนี่ยจะขายง่ายกว่าผู้หญิงไงเออโดยเฉพาะหนูเจอตัวแม่ใส่เข้าไปหนูก็อารมณ์ถอยละ เพราะฉะนั้นหนูสวยหนูไม่ต้องกลัวหนูพกความมั่นใจมาทุกอย่างดีหมดจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แน่มาฟังจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างนี่โอ้โหพี่ผู้ชายนี่ยืนรอเลยทีเดียวแฟบ เป็นยังไงครับ Grace ในวันนี้หน้ากุ้มกิ่มมากเลยนะครับ
อันดับแรกสวยมากเลยครับ ก็วันนี้นะครับ ไม่ว่าเกจะร้องเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนนะครับ เกทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ ถ้าหนังเรื่องนี้เป็นบ้านทรายทองนะครับ ผมจะเป็นชายกลางเพื่อปกป้องเองครับ
เอาแล้ว นี่ คุณแม่อยู่ข้างหน้านะขนขันหมากไปเลยนะเออนั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบ Grace ส่งคะแนนมาให้เธอได้ครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขเจ็ดแล้วส่งไปที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าเก้าแปดตามด้วยหมายเลขเจ็ดหลังจากนั้นกดโทรออก Grace หมายเลขเจ็ดขอบคุณ Grace มากครั
ขอบคุณค่ะ
บ
เอาละครับยังเหลือผู้แข่งขันอีกสองคนนะฮะบรรยากาศสนุกแน่นอนติดตามเชียร์กันต่อในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว